ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่มูลนิธิมงคลจงกลธูปกระจ่าง ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง พร้อมสจและทีมงาน ได้ขึ้นรถแห่กระจายเสียงขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้ ได้ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเป็นสมัยที่สอง โดยขบวนรถแห่ขอบคุณเคลื่อนไปตามเส้นทางเขตชุมชน ถนนเลียบคลองเปรมประชากรมุ่งหน้ารังสิตเข้าสู่ถนนลำลูกกาโดยพบว่าตลอดเส้นทางมีพี่น้องประชาชนที่ออกมาโบกมือให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก สำหรับผลการนับคะแนนเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เก้าแสนห้าหมื่นสามพันสามร้อยสอง คน สำหรับผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดลำดับที่หนึ่ง พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างได้คะแนน หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน นายชาญพวงเพชรได้คะแนน หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน คะแนน นายนพดลลัดดาแย้มได้คะแนน เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบหก คะแนน และนายอธิวัฒน์สอนเนยได้คะแนน เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน พลตรีสุรเทพหนูแก้วผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ร่วมกับคุณโสธนาหนูแก้วประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ เป็นประธานในพิธีอำลาชีวิตข้าราชการทหารประจำการประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สโมสรนายทหารค่ายเขตอุดมศักดิ์ โดยมีข้าราชการทหารที่ครบเกษียณอายุราชการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและตอบแทนคุณงามความดีให้กับข้าราชการที่ได้รับราชการมาด้วยความวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติงานตามภาระหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ ก่อให้เกิดประโยชน์แก่กองทัพและประเทศชาติ โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข้าราชการทหารครบกำหนดเกษียณอายุราชการจำนวน สิบ นาย และขอลาออกจากราชการตามโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดจำนวนหนึ่งนาย
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
นายพงศักดิ์โพนามผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค แปด นครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรและเครื่องมือพื้นฐานชุดการฝึก เครื่องมือทำมาหากิน โครงการเพิ่มทักษะแรงงานนอกระบบ และกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ การฝึกยกระดับฝีมือ หลักสูตร การบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศในบ้าน และการพาณิชย์ขนาดเล็ก จำนวน สามสิบ ชั่วโมง ณ เทศบาลตำบลลาดยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนายสุภาพศักดิ์สัจจา นายกเทศมนตรีตำบลลาดยาว และผู้เข้ารับการอบรมร่วมในพิธี โดยนายพงศักดิ์โพนาม ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค แปด นครสวรรค์ กล่าวว่าทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค แปด ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่ประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะการส่งเสริมด้านอาชีพและรายได้ให้กับประชาชน ตามโครงการฝึกอบรมฝีมือแรงงานในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งมีทั้งการให้ความรู้ ทักษะด้านอาชีพ และเครื่องมือพื้นฐานชุดการฝึก เครื่องมือทำมาหากิน เพื่อให้ผู้สำเร็จการฝึกได้มีอุปกรณ์เครื่องมือที่พร้อมสำหรับนำไปเริ่มต้นในการประกอบอาชีพ ก่อให้เกิดรายได้กับตนเองและครอบครัว ที่ห้องประชุมโรงแรม โฟร์ ทู ซี The Chic Hotel อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายสิทธิพงศ์โกวะพัฒนกิจ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดโครงการจัดอบรมและประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันอย่างมีประสิทธิภาพในระดับพื้นที่ ภายใต้โครงการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน โดยมีสื่อมวลชนหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมอบรม เพื่อประชาสัมพันธ์การป้องกันปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งการจัดกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การป้องกันปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในครั้งนี้ เพื่อสร้างความมั่นใจและได้รับข่าวสารอย่างถูกต้อง โดยสถานการณ์ปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า โดยมีวิทยากรจากสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ สี่ จังหวัดนครสวรรค์ได้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ฝุ่นละอองขนาดเล็ก โดยจากข้อมูลปริมาณฝุ่นละอองที่เกิดขึ้น ร่วมกับลักษณะอากาศทางอุตุนิยมวิทยา สามารถสรุปได้ว่าในช่วงปลายเดือนธันวาคม สามารถสรุปได้ว่าในช่วงปลายเดือนธันวาคม ต่อเนื่องจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ มีความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย ซึ่งส่งผลทำให้ประเทศไทยมีอุณหภูมิลดต่ำลง ซึ่งการที่มีมวลอากาศเย็นลงมาปกคลุมประเทศไทยและมีความเร็วลมต่ำ จะทำให้เกิดภาวะอุณหภูมิผกผัน ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่มวลอากาศร้อนปิดนิ่งอยู่ด้านบน และมีมวลอากาศเย็นอยู่ด้านล่าง ส่งผลให้มวลสารต่างๆ ตลอดจนฝุ่นละอองที่ผิวโลกไม่สามารถกระจายตัวขึ้นไปด้านบนสู่ชั้นบรรยากาศได้ เกิดการหมุนเวียนและสะสมในบริเวณพื้นผิวโลก ทำให้มีปริมาณฝุ่นละอองสะสมจำนวนมาก โดยในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบมีปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน มีค่าค่อนข้างสูง และมีค่าเกินมาตรฐานติดต่อกัน ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสาม และ หกถึงสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับมีจำนวนจุดความร้อนเกิดขึ้นมากในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ และตรวจพบจุดความร้อนจำนวนมากในเขตประเทศเพื่อนบ้านตอนบน และในช่วงปลายเดือนมีนาคม มีปริมาณฝุ่นละอองลดลงเนื่องจากมีพายุฤดูร้อนและฝนตก ทำให้คุณภาพอากาศเริ่มกลับมาสู่ภาวะปกติ และในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน มีค่าค่อนข้างสูง และมีค่าเกินมาตรฐานติดต่อกัน ตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงยี่สิบสี่ เมษายน ชั้นบรรยากาศใกล้ผิวโลกค่อนข้างปิดอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้มีปริมาณฝุ่นละอองสะสมมาก ทางจังหวัดนครสวรรค์จึงร่วมกับสื่อมวลชน และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง จากการอบรมในการประชาสัมพันธ์ ปัญหาของฝุ่นละอองขนาดเล็ก ให้กับประชาชนได้ทราบเป็นระยะต่อไป ที่ห้องประชุมชั้น ห้า เทศบาลนครนครสวรรค์ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายจิตตเกษมนิโรธนรัตน์ นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ เป็นประธานในพิธีเปิดการประชาพิจารณ์ การนำสายสื่อสารลงท่อร้อยใต้ดิน โครงการโครงสร้างพื้นฐานให้เป็นเมืองอัจฉริยะในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ การประชาพิจารณ์จัดขึ้นเพื่อนำเสนอรายละเอียดโครงการ และรับฟังข้อคิดเห็นจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ดำเนินโครงการ มีผู้ร่วมการประชาพิจารณ์ประกอบไปด้วย ผู้แทนประชาชน ภาคธุรกิจ หน่วยงาน องค์กร ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ดอกเตอร์ภิญโญนิโรธ อดีตประธานคณะกรรมาธิการจัดระเบียบสายไฟฟ้า สายสื่อสาร และการบริหารจัดการไฟฟ้าส่องสว่าง ผู้แทนราษฎร นายมาโนชบุญชื่น ผู้จัดการฝ่ายบริหารท่อร้อยสาย นายวรพงษ์พร้อมประเสริฐ ผู้จัดการส่วนบริหารธุรกิจท่อร้อยสาย โดยมีนายเสน่ห์สวนเศรษฐ์ผู้อำนวยการสำนักกสทช.เขต สามสิบห้า ได้เป็นผู้นำเสนอระเบียบข้อกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้อง นายพงษ์สวัสดิ์หินแก้ว โทรคมนาคมจังหวัดนครสวรรค์ ได้เป็นผู้นำเสนอรายละเอียดการดำเนินโครงการ สืบเนื่องจากการที่เทศบาลนครนครสวรรค์ดำเนินการพัฒนาพื้นที่สู่เมืองอัจฉริยะ สมาร์ทซิตี้ ที่เป็นการพัฒนาการนำเทคโนโลยีมาเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงาน การดูแลความเป็นอยู่ความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ ส่วนหนึ่งได้ขอรับการสนับสนุนโครงการนำสายสัญญาณลงใต้ดินเพื่อความสวยงามของทัศนียภาพและความปลอดภัย โดยโครงการที่ดำเนินการวางท่อร้อยสายใต้ดินในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ที่ดำเนินการแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่โครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งถนนเฉลิมพระเกียรติ บริเวณแยกอุทยานสวรรค์ถึงแยกพิษณุโลก ระยะทาง สองพันยี่สิบสาม เมตร และโครงการโครงสร้างพื้นฐานให้เป็นเมืองอัจฉริยะ บริเวณสะพานเดชาติวงศ์ สถานีไฟฟ้าแรงสูง และแยกเวียงดอย สำนักงานเทศบาลนครนครสวรรค์ รวมระยะทาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่สิบเอ็ด เมตร และโครงการที่กำลังดำเนินการ เส้นถนนมาตุลี บริเวณตั้งแต่แยกหน้าโรงเรียนนครสวรรค์ถึงถนนต้นแม่น้ำเจ้าพระยา เส้นถนนอัฐกวี บริเวณตั้งแต่แยกหน้าเทศบาลนครนครสวรรค์ถึงแยกถนนต้นแม่น้ำเจ้าพระยา รวมระยะทาง หกพันสองร้อยสามสิบ เมตร และโครงการที่จะดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถนนเส้นทางโกสี บริเวณแยกศรีนครถึงป้อมหนึ่ง และถนนโกสีฝั่งใต้ ธนาคารกรุงไทยสาขาถนนสวรรค์วิถี ถึงแยกศรีไกรลาศ และโครงการที่จะดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บริเวณถนนดาวดึงส์ แยกคีรีวงศ์ถึงแยกถนนสวรรค์วิถี ที่คลังของกลางสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี นายดิเรก คชารักษ์ผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบัง เปิดเผยว่าตามนโยบายของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ที่ให้ความสำคัญกับการเร่งรัดป้องกันและปราบปราม การลักลอบนำเข้า ส่งออก นำผ่านสินค้าผิดกฎหมายเพื่อปกป้องสังคม และเพื่อภาพลักษณ์ทางการค้าในเวทีการค้าโลก ทั้งนี้กระทรวงการคลังโดยนายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้สั่งการให้กรมศุลกากร เข้มงวดกวดขันเรื่องดังกล่าว โดยนายธีรัตน์ อัตนวานิช อธิบดีกรมศุลกากร ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังการลักลอบหลีกเลี่ยงศุลกากร เพื่อส่งออกไปนอกราชอาณาจักรในทุกช่องทาง โดยบูรณาการด้านการข่าวอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับหน่วยงานความร่วมมือระหว่างประเทศ อาทิ โครงการความร่วมมือด้านปราบปรามและสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่ท่าเรือ โครงการควบคุมตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์ หน่วยงานกิจการพรมแดนแห่งสหราชอาณาจักร นายยุทธนาพูลพิพัฒน์รองอธิบดี จึงสั่งการให้ทุกหน่วยงานในกำกับดูแลมีมาตรการในการป้องกันและปราบปราม สกัดกั้นสินค้าผิดกฎหมายในทุกรูปแบบในบริเวณเขตพื้นที่รับผิดชอบอย่างเคร่งครัด โดยนายดิเรก คชารักษ์ผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบัง กล่าวว่าจากการประสานงานกับโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศและหน่วยงานในต่างประเทศ เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนและปราบปราม สำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบัง ทำการวิเคราะห์ข้อมูลใบขนส่งสินค้าขาออก พบใบขนส่งสินค้าต้องสงสัยสุ่มเสี่ยง ที่จะส่งออกสินค้าผิดกฎหมาย ระบุปลายทางสหราชอาณาจักรจำนวนสองฉบับเจ้าหน้าที่จึงได้ทำการแจ้งกักสินค้าเพื่อทำการเปิดตรวจสอบก่อนส่งออกไปนอกราชอาณาจักร โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน เจ้าหน้าที่ได้ร่วมกับตัวแทนผู้ส่งออก เปิดตรวจสอบสินค้าตามใบขนสินค้าขาออกฉบับที่หนึ่ง สำแดงชนิดสินค้าเป็นพื้นยางสำหรับใช้ในฟิตเนส จำนวนสามพาเลต ตรวจสอบพบกล่องไม้ดัดแปลงภายในสินค้าทั้งสามพาเลต บรรจุช่อดอกกัญชาจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดสามศูนย์ กิโลกรัม มูลค่า ห้า ล้านบาท และวันที่ สิบหก กันยายน เจ้าหน้าที่ร่วมกับตัวแทนผู้ส่งออก เปิดตรวจสอบสินค้าตามใบขนสินค้าขาออกฉบับที่สอง สำแดงชนิดสินค้าเป็นถุงมือจำนวน สี่ ลังไม้ ตรวจสอบพบกัญชาและช่อดอกกัญชาอัดแท่ง ช่อดอกกัญชาและกัญชามวล น้ำหนัก หนึ่งจุดสาม ตัน มูลค่า ยี่สิบ ล้านบาท โดยกรณีนี้เป็นการพยายามส่งของที่กำลังผ่านพิธีศุลกากรออกไปนอกราชอาณาจักร โดยสำแดงชนิดของปริมาณ น้ำหนัก และประเภทพิกัดเป็นเท็จ เพื่อหลีกเลี่ยงข้อจำกัดอันเป็นความผิดฐานแสดงข้อมูลไม่ถูกต้อง ครบถ้วน และฐานหลีกเลี่ยงข้อจำกัดตามมาตรา สองศูนย์สอง มาตรา สองสี่สี่ ประกอบมาตรา สองห้าสอง แห่งพระราชบัญญัติศุลกากร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และมาตรา สี่สิบหก แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครอง และส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ครับสำหรับในวันนี้นะครับทาง สำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ก็ได้รับมอบหมายจากทางกรมศุลกากรนะครับให้แถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องการจับกุมกัญชาลักลอบส่งออกนะครับซึ่งผลงานการจับกุมครั้งนี้นะครับก็ เป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีมูลค่าสูงนะครับ ก็ทางเจ้าที่เราเนี่ยก็ได้ เข้มงวดนะครับตามนโยบายของทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรแล้วก็ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลัง นะครับท่านรัฐมนตรีช่วยท่านจุลพันธ์นะครับแล้วก็ท่านทิบดี แล้วก็ท่านยุทธนานะครับซึ่งกำกับดูแลสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบังอยู่ท่านก็กำชับให้เจ้าที่เราทุก ทุกส่วนนะครับในท่าเรือแหลมฉบังนะครับช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับเฝ้าระวังไว้สินค้าที่ไม่พึงประสงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้าที่ส่งออก หรือว่าสินค้าที่นำเข้านะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่าสินค้าที่ต้องมีใบอนุญาตนะครับทุกอย่างนี้เราทำตามนโยบายนะครับช่วงนี้ก็จะเข้มงวด เข้มข้นนะครับก็ต้อง ให้พี่น้องสื่อมวลชนนะครับช่วยประชาสัมพันธ์ในเรื่องของผลงานของการจับกุมสินค้าของกรมศุลกากรเราด้วยนะครับ
เพราะการจับกลุ่มครั้งนี้ได้ กัญชาทั้งสิ้นเท่าไหร่ครับผม
ทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัมครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัม
มูลค่าครับถ้า
มูลค่าประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาทครับ
ครับผมถ้าส่งไปยังต่างประเทศนะครับ
ถ้าส่งไปต่างประเทศเนี่ยก็มูลค่าน่าจะประมาณสักร้อยล้านบาทครับ
การจับกุมเราดำเนินการยังไงครับ
ก็ จากการ ตรวจสอบข้อมูลการส่งออกของผู้ส่งออกเนี่ยนะครับ เราก็จะดูว่าผู้ส่งออกเนี่ยมีแหล่งผลิตสมมติว่าเขา ส่งออกยางแผ่นยางเราก็จะดูว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นโรงงานส่งออกยางหรือเปล่า
อืม
แผ่นยางหรือเปล่าซึ่งตรวจสอบแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีแหล่งที่อยู่ที่ชัดเจนนะครับก็เป็นประเด็นที่เรา ต้องตรวจสอบต่อไปก็ไปตรวจสอบเอกสารในการส่งออก พวกอินไว้นะครับก็จะมีที่อยู่ผู้รับปลายทางนะครับ
อืม
ก็พบว่าผู้รับปลายทางเนี่ยมันก็ไม่มีตัวตนที่ชัดเจนนะครับเราก็เลยตัดสินใจว่า
อืม
มันมีความสุ่มเสี่ยงก็นำสินค้าตัวนี้มาเอ็กซเรย์
ครับ
นี่พอมาเอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็พบว่ามันมีความผิดปกติ
อืม
นะฮะว่ามันมีช่องว่างอยู่ในพาเลท นะฮะก็เห็นชัดเจนว่ามันจะเป็นช่องว่างแล้วก็มีสีสีที่มันบ่งบอกถึงพวกที่มันแตกต่างกับกับตัวพัดแผ่นยางอะไรเงี้ยนะฮะก็เลย ทำหนังสือกักแล้วก็เอามาตรวจ นะครับนี้พอนัด ผู้ประกอบการนัดทางสายลมสายเรือแล้วเนี่ยก็มาเปิดตรวจร่วมกัน
ครับ
ก็พบว่าพอเปิดแล้วปุ๊บก็พบว่ามีกัญชาที่ซุกซ่อนอยู่ในพาเลทนะครับ
อืม
ก็
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ท่าเรือแหลมฉบัง เป็นท่าเรือน้ำลึกท่าหลักที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ให้บริการขนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศบนพื้นที่ แปดพันหกร้อย ไร่ มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องด้วยท่าเรือมาตรฐานขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สอง โดยเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านท่าปีละไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดเป็นอันดับที่ ยี่สิบ ของโลก และสามารถรองรับเรือสินค้าขนาดใหญ่พิเศษระดับซูเปอร์โพสต์พานาแม็กซ์ ท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า สิบเอ็ด ล้าน ที อี ยู ต่อปี นอกจากนี้ยังรองรับการขนถ่ายรถยนต์ได้สูงสุดถึง สอง ล้านคันต่อปี โดยอยู่ในลำดับที่ ห้า ของโลกในปัจจุบัน ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาปรับปรุงแก้ไขปัญหาการจราจรที่เคยแออัดในอดีต ด้วยการขยายเส้นทางให้กว้างขวางขึ้น และสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งเพิ่มจำนวนช่องประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม สิบสอง ช่องจราจร เป็น ยี่สิบเจ็ด ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวขึ้นในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้ร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องประตูตรวจสอบสินค้าส่งออกด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร สามารถลดระยะเวลาการตรวจสอบตู้สินค้าผ่านประตูอย่างได้ผล ลดเวลาการจอดรอคิว ส่งผลให้รถบรรทุกตู้สินค้าผ่านประตูได้รวดเร็วขึ้นในด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและการจัดการสิ่งแวดล้อมในระดับท้องถิ่นได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนอย่างต่อเนื่องและร่วมมือกับชุมชนในการอนุรักษ์และพัฒนาป่าชายเลนในบริเวณพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบังในวันสิ่งแวดล้อมโลกเป็นประจำทุกปีท่าเรือแหลมฉบังในปัจจุบันมิได้เป็นเพียงท่าเรือที่มีมาตรฐานในระดับโลกเท่านั้น แต่ยังมีระบบการขนส่งที่สมบูรณ์แบบพร้อมสรรพ สามารถเชื่อมต่อได้หลายรูปแบบ ครอบคลุมทั้งทางบก ทางน้ำ และทางราง สมดังตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ของท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อมุ่งสู่การเป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลก เชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน